สวัสดีครับ วันนี้หุ้นขึ้นทั้งหมดเลยฮะสามตลาดนะครับ อันมาจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ตกลงทั้งอาทิตย์เลยฮะ พรุ่งนี้ ซี พี ไอ จะประกาศเช้าอเมริกานะครับ นักลงทุนก็เลยเข้าช้อนซื้อกันก่อนเลยครับ ก็เผื่อหุ้นมันจะขึ้นนะฮะ แต่เมื่อมามองดู heat map อันนี้ต้องร้องอุทานว่า อุ๊ย ทำไมมันมีหนึ่งตัวแดงแบบไม่เข้าพวกล่ะ Tesla ทำไมถึงลดลงไปเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ตัดการผลิตอีกหรือเปล่า หรือที่จีนโควิดแพร่ระบาดปิดเมืองอีก เฮ้ย แต่ถ้าปิดเมืองอีกนี่ tech ใหญ่ๆนี่มันต้องโดนแล้วนะฮะ มันไม่น่าจะใช่นะครับ ก็ไปหาข่าวมานะครับว่า เฮ้ย ทำไม Tesla ตกอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ ในหุ้นระดับ Mega Cap เหตุผลออกจะเซ็งๆนิดนึงนะครับ เหตุผลที่ Tesla ตกนั้นมาจากโพลสำรวจครับ จริงๆฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับรายการผลิตหรือการตัดอะไรสักอย่างเลยนะฮะ เป็นเรื่องของการ panic เกี่ยวกับโพลสำรวจล้วนๆเลยครับคือมันมีโพลสำรวจจากแหล่งข่าวที่ชื่อว่า YouGov นะครับ YouGov นี่เป็นกลุ่มสำรวจโพลนะครับที่วิจัยเกี่ยวกับการวิเคราะห์ระหว่างประเทศต่างๆนะฮะ เขาไปสำรวจชาวอเมริกันถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ Tesla เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าผลสำรวจนั้นค่อนข้างทำให้ผู้ถือหุ้นและนักลงทุนเป็นกังวลนะฮะ เพราะว่าคนชอบ Tesla น้อยลงครับ ผลสำรวจนั้นบอกว่ามีเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่รู้สึกเป็นกลางกับ Tesla และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะรู้สึกโอ้โหไม่ชอบ Tesla เลย และไม่มีวันจะใช้ Tesla แน่นอน แต่สิ่งที่นักลงทุนกังวลที่สุดนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับความเป็นกลางหรือความไม่ชอบ มันเกี่ยวกับกลุ่มที่ชอบอะล่ะครับ กลุ่มที่ใช้ Tesla นั้นผลสำรวจบอกว่าลดลงเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่านี่คือข้อสรุปนะครับ และเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะนักลงทุนก็เลยขายออกเลยครับ เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาจากความกลัวล้วนๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครถือหุ้น Tesla มานานแล้วนะฮะ แล้วก็ชอบอ่านข่าวเกี่ยวกับ Tesla จะรู้ได้เลยว่าไอ้โพลตัวนี้เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วจริงๆ แล้วไอ้ตรงที่ชอบหรือไม่ชอบ Tesla เนี่ยนะฮะ มันขึ้นขึ้นลงลงเป็นปกติเลยครับ แต่ก็ว่าไม่ได้แล้วครับ ความกลัวมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ สรุปว่าไม่ได้เกี่ยวกับการตัดลายการผลิตหรือปัจจัยอะไรอื่นๆเลยนะฮะ ไอ้ที่โพลบอกไม่ชอบ Tesla นี่คือมันกว้างมากนะครับไม่ชอบเพราะเอ่อ ซี อี โอ หรือเปล่า หรือไม่ชอบเพราะอะไรข่าวร้ายๆที่เพิ่งมีมาหรือข่าวตั้งสมัยไหนอะไรเงี้ยมันก็กว้างมากๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใน เก้าสิบเจ็ด นั้นเป็นคนยุคไหนบ้างนะครับ Baby Boomer Millennial หรือว่าคนอายุประเภทไหนนะครับ ไม่ได้บอกอัตราสัดส่วนแต่ยืนยันได้เลยว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มันสำรวจมามันขึ้นขึ้นลงลงมานานแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ยปกติครับความชอบนั้นเคยขึ้นไปถึง ห้าสิบสี่ เลย ตกลงมาเหลือ สี่สิบแปด ก็ยังมีนะฮะ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ Tesla นั้น ซี อี โอ เราอินดี้อยู่แล้วฮะ ผมก็ตกใจนึกว่ามันตัดอะไรอีกนะฮะ ไม่มีนะครับ ก็เป็นความกลัวว่า Tesla จะไปไม่รอดนะครับ ในวิกฤตเศรษฐกิจในปีหน้าที่ว่าจะหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นความกลัวของนักลงทุนครับ เราไปโฟกัสอีกหุ้นนึงดีกว่านะครับ ที่ผู้ถือหุ้นหรือว่าผู้ที่ watch list หุ้น Microsoft ที่คาดว่าจะลงทุนนะครับ ต้องทราบเลยครับว่า Microsoft ตอนนี้เนี่ยเดินเกมรุกหนักมากๆ ตอนนี้หุ้น Microsoft ตลาดปิดนะครับบวกเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เดินเกมอย่างหนักจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ take over บริษัทต่างๆนะครับ ซื้อเรื่อยๆฮะ Microsoft เก็บเข้าพอร์ตอย่างเดียว รวมถึงเรื่องพัฒนาเกมนะครับ เพิ่งมีข่าวว่า Sony PlayStation ไฟว์ นะครับ ขายดีที่สุดเลยนะครับ ยอดขึ้นนะฮะ สวนทางกับเศรษฐกิจนะครับ ตัวเลขเพิ่งออกมาเมื่อวานเองนะครับ Microsoft นั้นทำไมถึงขึ้นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่า Microsoft นั้นได้ไป co กับ London Stock Exchange Group นะครับ นี่ใหญ่เลยนะฮะ ไปต่างประเทศแล้วนะครับ ไปอังกฤษเลย โดยที่ London Stock Exchange Group นะครับ จะใช้ระบบคลาวด์ของ Microsoft นะครับ อันนี้คือ Microsoft ได้เงินส่วนณตอนนี้นะครับ พันธสัญญาคือ สิบ ปีเลยนะฮะ แล้วสิ่งที่ London Stock Exchange Group จะได้เนี่ยนะฮะ ก็คือเงินของ Microsoft ที่เข้ามาถือหุ้นเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเงินเยอะพอสมควรนะฮะ แต่ในประเด็นรองนั้นสิ่งที่ Microsoft จะได้นั้นก็คือทำให้ได้รู้ลึกข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับตลาดอังกฤษเลยนะครับ แอล เอส อี จี นะครับ เป็นหุ้นที่ใหญ่เลยแหละนะครับ ในตลาดลอนดอนข้อมูลในโลกของธุรกิจนี่สำคัญมากเลยนะครับ Microsoft สามารถที่จะใช้ข้อมูลต่างๆที่อาจจะได้มาจากในตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนนะครับ เข้ามาลงทุนหรือเข้ามาพัฒนาระบบให้ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นการกลุยทางบุกเบิกนะครับ ว่าเฮ้ยเอาคลาวด์มาใช้ในตลาดหลักทรัพย์ของต่างประเทศเลยนะครับ โดย แอล เอส จี อี นะครับ จะใช้คลาวด์ของ Microsoft Azure นะครับ และ Microsoft Teams ในการวิเคราะห์ทำโซลูชันต่างๆนะฮะเอาถ้าพูดง่ายๆคือตอนนี้สองอันนี้คือไปด้วยกันนะครับ จะพัฒนาร่วมกันจะแชร์ทุกๆอย่างด้วยกันแล้วครับ เพราะว่าเข้าถือหุ้นแล้วนะฮะ เหมือน win-win นะครับ Microsoft จะได้อะไรหลายๆอย่างจากตลาดอังกฤษเลยนะครับ และ แอล เอส อี จี เนี่ยก็จะได้ข้อมูลคลาวด์อันดับโลกนะครับ เพราะ Microsoft Azure นี้เป็นระบบคลาวด์ขนาดใหญ่มากๆเลยครับ ที่ตอนนี้ทางอเมริกาก็ใช้อยู่นะครับ ก็เลยเป็นข่าวดีมากๆเลยครับที่จะทำให้ Microsoft นั้นก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ในเรื่องของข้อมูลนะครับ ทีนี้ปิดท้ายด้วย ซี พี ไอ กันหน่อยนะครับ ใกล้จะประกาศละ เป็นการคาดการณ์ของหลายๆสำนักการเงินนะครับ สำนักข่าวชื่อดังต่างๆนะครับ นี่เพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะครับว่าแต่ละสำนักนั้นคาดการณ์ไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ ส่วนมากจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทีนี้เรามาเจาะลึกที่ใหญ่ระดับต้นๆของโลกดีกว่านะครับ ก็คือสถาบัน เจ พี Morgan นะครับ ว่าเขาคาดการณ์ว่ายังไงบ้างนะครับ โดยถ้าเจาะลึกลงไปนะครับ เจ พี Morgan คาดว่าตัวเลขพวกนี้เนี่ยจะออกเกิน เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ และถ้ามันออกจริงๆเนี่ยตลาดเตรียมตัวครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เตรียมตัวลงไปประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วน เจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ไม่ลงจากเดือนที่แล้วเลย อะไรประมาณนี้มีโอกาสประมาณ ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเป็นจริงๆก็เตรียมตัวลงไปครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดนะมีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือลงไปตามคาดนะครับประมาณ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะตลาดจะกลับตัวมาเป็นบวกต่อเนื่องนะครับก็คือ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าลงไปต่ำแบบเกือบติดเส้นลายเจ็ดเลยนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไปได้นะครับเข้าไปครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นพรวดเข้าไปแต่ถ้ามันมีปาฏิหาริย์นะครับลงไปต่ำกว่าเจ็ดนะฮะซึ่งมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็ไปแล้วครับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาให้ดูเป็นไอเดียคร่าวๆนะครับเตรียมตัวรอรับกับ ซี พี ไอ นะฮะแต่ผมว่าน่าจะเป็นข่าวดีแหละนะครับไม่น่าจะเป็นอะไรที่ร้ายแรงนะฮะเพราะว่าสายการลดลงของเงินเฟ้ออเมริกาก็ลงเรื่อยๆมาหลายเดือนติดแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับโชคดีครับผมสวัสดีครับ